โอ๊ย เมื่อยังโดนเนี่ยผมไง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สู่กูสู่คน
สวัสดีค่ะ เจ้าบุญเขาสากเด้อ
ไปยังไหนพี่น้อง
มาอย่างเวลานี่ผีจะกินเวลานี่ ผียังไม่กินเวลานี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน 4,000 คนด้วยนะคะสวัสดีสู่กูสู่คนนะครับ วันนี้เรามาในอย่างในโปรเจกต์ผีวะอีวีที่สองกันยังมีผี นี่พี่น้องว่าต้องหาตัวละครยากนี่แหละ
คนสวยคนสวยนะพยายามจะทำให้ค่อยเป็นคนที่แย่จริงๆคนแบบค่อยมีแบบสไตล์ของค่อยเป็นคนสวยนะแล้วนางก็คิดแผนแบบนี้เธอต้องเป็นแบบนี้แต่ฉันสวยยังไงฉันกลับว่าสามารถเป็นอย่างอื่นได้เป็นผีเป็นสางไม่ได้จ้า
นะคอยบอกเลยว่า วันนี้เรามาในธีมผีนะครับพี่น้อง
ตีมพี่บ้าหรือตีมพี่หลอก
ตีมพี่หลอกผีปอบได้หนิเขาว่ายุ้มกันเลยเขาว่า <laughs> เมื่อนี้สิมากินนะครับ กินข้าวพี่น้องกินข้าวกินข้าวกินข้าวมากินข้าวกับผี
ผีปูพี่ย่าอยากกินยัง
ผีปูผีงานี่
อยากกินนี่เลยนี่ผักหวานผักหวานเลยนี่ผักหวานนี่ผักหวาน
พี่อ่ะ อีหยังผักหยัง
ผักหวาน
ผักหวานแกงผักหวานบอก
แมน
อุ้ยเป็นจะแซ่บแท้ แกงผักหวานนะครับแล้วก็
ไม่ได้กินมา100
ทอด
กว่าปีแล้ว
แล้วก็ทอดปลาแห้ง
หิวหอย
หิวหยัง
หอยหิว
จำบางอย่างหันคือจำแห้งค่ะแท้เพราะมันเป็นถาดสิพัง
กับพี่หิวหอยไหมก็สิลูกหลานเซ็นได้กินไปกินแม่มื่อเจ้า
คือว่า คือบอกเขาว่าคือค่ะเขาว่าเจียวปลาแดกดีอยากกินตียุนรกบ่มีกินตี
โอ้ มึงบอกเห็นบาปหลายมั้ย
แม่ กิเลสตัณหาหนาว่ามันอหย่างกำแพงหนึ่ง
อย่ามาพูดฉันไม่เคยทำบาป
ว่า
แค่ผิดพลาดแค่นั้น
คือเป็นตะยานแท้ครับว่าคุณเมียกระไดเพราะนะอะไรอีกครับว่าสวัสดี 4,000 ท่านด้วยนะคะ วันนี้เราจะมากินข้าวนะครับให้ท่านผู้ชมเบิง ปิดไปว่าประเดี๋ยวนะครับว่าต้องปิด
บ่ต้องปิดจ้า
จำเล่นบ่ขออนุญาตกินข้าวกับผีก็ได้พี่น้อง
กินกับผีปูมียา
ผีผู้ผีงาผีบรรพบุรุษ
หิวไม่ได้กินแล้วก็ปีละ กินแล้วเถอะ
หูจักบ่ว่าอีพี12นี่เขาแต่งเป็นผี เขาสิเปลี่ยนตัวละครแล้วเขาว่าเอา น้องสแตมแล้วเขาสิเอาน้องโนกิแทน เอาขึ้นบ่เอาถ้าสมมติเขาให้เจ้าเป็นผีเจ้าสิขึ้นบ่
ค่าตัวมาถึงก็ไปแล้วเนาะ
ค่าตัวบ่ถึงบ่ไปบ่ฟ้าดาราเนาะ
ดารา
บ่ได้พี่ดองอันนี้
น้อยกว่าปีแล้วไม่ได้กินข้าวเนี่ย
แต่
ร้อยกว่าปีแล้วไม่ได้กินข้าวเนี่ย
ไม่จำแห้งค่ะ
เอาก็หิวข้าวอ่ะ
บ่ กินเป็น
ปีไม่ได้กินข้าวมาเอา ลูกหลานไปให้บุญให้จักเดือนแม่ จะได้กินยังไงมั้งเจ้า เห็นบ่ ทนลูกละมานอยู่ไปกับบ่ส่งเขาไปกับบ่ไปวัดสิกินยังไงบุญเขาสากเขาอีหยังกับบ่ได้กินน้ำมู
ใบตองอะไรเลี้ยวบ่
ใบตองก็อย่าเรียบเขาพอไก่ซ้ำ ยืนเบิ่งหมูก็เจ้ากินอยู่
ใบตองอะไรเลี้ยวเด้อพี่น้อง4,000 คนละผี
โอ้ยมือหน่อยนะนะแล้วจะเป็นผีแล้วนี่อีก
พี่ยังอีกพี่บ้าบ่
เป็นอยู่แล้วพี่บ้านเหรอ
แกงผักหวานพี่น้องมากินน้ำกัน นี่จะให้เพื่อนว่าไง
ลูกหลานก็ไม่มากินมีบักหลาคนเดียวเลย ทรงอัน เฮ็ดบุญไปหาเนี่ย
เดี๋ยวผักหวาน
เห็นไหมเนี่ย ไม่ได้กินจ้าเธอนางเบิงมูกินอยู่มูเจ้าเอ้ยเป็นแต่อีตัวนี้ยังนี่ คือจังใดก็ไม่เฮ็ดบุญให้อัน ยายทวดยายทวดในยายทวดบักหลา
เขาว่าเจ้าลินได้หนึ่งบทนี่
แซ่บอยู่มันกินได้บ่หลายมั้ยยัง
ผักหวานก่อน ไปกินก่อนพี่น้อง
บ่เคยกินแบบก็ปีแล้วบ่ได้กิน
ไปกินหาทุกปีเลยล่ะ
ไผเล่นหา
ไป
ที่ แม่นอีหลีติ กูก็ไม่ได้กินสันปีว่าน่ะ
ปีบางอย่างหันบ่บ่แม่นข่อยบอกปีก้นบ่
มึงไปเฮ็ดให้อัน แม่นยายผัวมึงเด้อ
เออ
หรือไปกิน
ก็เลยบ่หวานบ่
ปลาแห้งของข้าวเหลือแต่
30แชร์รัวๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือบางอย่างเดี๋ยว ฮะ
ปลาแห้งมา แต่เหลืออยู่มาของหวานของข้าว ไม่มี ก็เลยไม่ได้รับบุญ ก็ได้รับแบบพ่อกระเทินนะ
เบื้องนี่เห็นบ่นี่จุดทูบแต่ว่ากำหนึ่งบ่ได้นี่บ่แม่นแซงบ่ได้แซงเจ้าเด้ จุดทูบหา
สู้จะได้กิน
หอดบ่บางอย่างหันจุดไปหอดหอดบ่
กูห่อนว่าสันกูดูดดาวดาวดาวมากกูว่าเศรษฐกิจของหวานของหวานกูบ่มีบ่เนี่ย
ไม่ต้องกินของหวานกินของข้าว ปีหน้าค่อยกิน
โอ้ย
แต่มาประตูนรกเปิดปีละเทื่อเด้อ
เปิดรับมึงกันแล้ว รับกูกูรุดพ้นแล้ว
ปีหน้าเด้อ
ปีหน้าก็รอบมึงอ่ะ
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
ก็มึงไง
โอ้ 5,000 คนแล้ว
คนนึกว่ามันอัน เขาตีอันเขาตีคุณตามา
เป็นยัง
มึงฝากมา
ตีซ่อนพีดีกินน้ำมันเด้อจ้า
ตั้งในสำนีบ่ มึงขอไม่จ้า มันเรื่องหัวตีมา
เนี่ยก็ เออวะ
บ่มีผัวแต่ผัวสะบัดมาตีตาควาย พี่ยังก็บ่เป็นตาย่านเต็ม ไม่แต่งก็น่ากลัวอยู่แล้ว
กินบ่
พ่อเหรอเอาไปกินนะก็ปีหน้าก็เสร็จกิน ก็ไปกินนะ
ผักหวานแหม
ปีหน้าต้องซื้อกินอีกนิดหนึ่ง
เน้นๆไหมผักหวานไหมกดแชร์ก่อนพี่น้องกด
แชร์ด้วยแชร์ด้วยค่ะแชร์ด้วยค่ะไป ว่าคือเหลือกระลาหรือตัวสิเดออกมาเว้านี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ โอ้ยจะได้เป็นไหนนั่งรับกับพ้องนั่น เพจผู้ใหญ่บ้านเขาไม่ว่างเราก็ต้องไลฟ์เพจของค่อยนะฝากแชร์ด้วยค่ะนี่ทำงานให้ลูกชายนะคะทำงานให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพจใคร เพจฉันเหรอ
เพจผู้ใหญ่บ้านฟินโอ้ยเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
คนคือเบิ่งหน่อยเนี่ย
โอ้ยบนหน่อยนะคะนี่หามันวุ่นนี่
ปกติเป็นแซมเนี่ย
<laughs> หมายถึงว่าเบื้องไหลสด เอา ทักทาย FC ก่อนเร็ว
ไม่เห็นหู ผีเป็นแซมเดี๋ยวพ่อยัง มันคนบริจาคเป็นบ้าน
ขอชิบเอากงเต็กไหมหรอก เอาปะ เด็กๆยังบอกมา
เป็นคนนี้หิวครั้งเนาะหิวกับผีนะมึง
ไม่ได้
ขนาดเป็นคนนี้หิวกับผีอีก
ไม่ได้กินเขาอยู่ไหม เร็วสิเผากงเต็กไปหายเสียวอีกยัง ฮะ
เอาอะไร
เอายัง
ของหวาน
กงเต็กมันมีของหวาน
บ้าน
บ้าน
รถ
รถ
ที่ดิน
ที่ดิน
หนี้สิน
นี่สิน
ไม่เอา
เอายัง
ไม่เอา
ว่าเอายังมา